เองนะคะเราสามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็สักการะบูชาโดยส่วนมากธรรมเนียมของฮินดูนั้น เรามักจะไม่ได้มีโอกาสในการเข้าไปในตัวห้องแต่เราจะบูชาอยู่หน้าประตู
ค่ะ
เพราะตัวปราสาทแต่ละปราสาทนั้นจะมีประตูไม้ที่เปิดปิด2บานแบบนี้นะคะ
อื ม อ๋อค่ะ
เขาจะไม่ใช่เป็นบานเดียวเขาจะเปิดปิด2บานแบบนี้พอถึงเวลาตอนเช้าเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องถวายกายหารแด่เทพเจ้าก็จะมีการเปิดบานประตูทุกบานแล้วก็เพื่อให้ผู้คนได้นำดอกไม้นำกำยานไปสักการะบูชาโดยส่วนมากแล้วมักจะสักการะบูชาอยู่หน้าบานประตูหรือก็คือฐานเล็กๆชุปชีที่อยู่หน้าตัวปราสาทนั่นเองนะคะ
อ๋อ อืม อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะท่านค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคในการไหว้ดังนั้นเวลาคนที่จะเข้าไปไหว้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเดินท่งๆเข้าไปในห้องไม่ได้นะคะเพราะว่าในห้องนั้นจะเป็นที่ตั้งของรูปเคารพนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าเท่านั้นดังนั้นผู้ที่เข้าไปกระทำพิธีกรรมข้างในได้จะต้องเป็นพราหมณ์หรือเป็นผู้อุทิศตนต่อเทพเจ้าแล้วเท่านั้นเขาถึงจะรู้ว่าเขาจะต้องทำกระบวนการอย่างไรดังนั้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
เวลาชุมชนที่ได้รับเอกสิทธิ์หรือได้รับสิทธิในการเข้าไปกระทำพิธีกรรมนั้น
ค่ะ
เขาจะ ค่อนข้างที่จะต้องทำตามขั้นตอนของพราหมณ์แนะนำนะคะว่าวางดอกไม้ตรงนี้จุดอะไรตรงนี้เผากำยานตรงนี้ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนะคะเมื่อเราทำการสักการะบูชา องค์ปราสาทองค์ประธานเสร็จแล้วนะคะมักจะมาที่ขวามือนะคะ ปราสาทที่ขวามือนะคะลำดับที่2แล้วก็ซ้ายมือลำดับที่3 หลังจากนั้นก็จะมีการเดินเวียนนะคะรอบเทวปราสาทนะอาจจะเดินรอบ3ครั้งแต่ถ้าตามธรรมเนียมของวิถีเขมรโบราณเขาจะมีน้ำนะคะน้ำขมิ้นน้ำอบน้ำหอมเนี่ยใส่แก้วแล้วก็จะมีดอกไม้สีขาวจุ่มไว้ในน้ำแล้วก็จะเดินประพรมนะคะประพรมตามซุ้มต่างๆเป็นการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขด้วยเหมือนกันวิถีคติแบบฮินดูอย่างนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ในบาหลีเหมือนกันแต่น้ำที่เขาได้นำมาใช้นั้นจะเป็นน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์เท่านั้นเองนะคะดังนั้นเมื่อทำการสักการะบูชาเสร็จแล้วเราสามารถที่จะมายืนอยู่ในจุดตรงกลางของปราสาทด้านหน้าปราสาทห่างออกมาประมาณเมตรครึ่ง
อืม อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
ให้หาแหล่งที่อยู่จุดกึ่งกลางที่จะรับพลังจากเทพเจ้าแล้วเราก็สามารถที่จะขอพรนะคะ
อืม
ได้ในหนึ่งอย่างที่เรามีความปรารถนาที่สุดมีความเดือดร้อนที่สุดแล้วก็ต้องการที่จะเล่าให้เทพเจ้าฟังว่าเราต้องการอะไรแต่ถ้าในฐานะของผู้ที่มาแสวงบุญโดยส่วนมากแล้วเขาจะไม่ขอเขาจะเป็นการมาสักการะบูชาเทพเจ้าก็จะเป็นการตั้งจิตว่าขออุทิศตนต่อเทพเจ้าขอแสวงบุญบารมี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ขอช่วยเหลือสรรพสัตว์ขอทำบุญให้ทานการกุศลต่างๆแล้วก็บำเพ็ญกิจตนเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติต่อไปก็จะเป็นในลักษณะว่าเราจะมาขออธิษฐานหรือเราจะมาแสวงบุญในการสั่งสมบุญบารมีของเราดังนั้นพื้นที่ปราสาททองเนี่ยนะคะจึงถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและยังถือว่าเป็นแหล่งในการแสวงบุญได้อีกแห่งหนึ่งที่สำคัญของอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
อืม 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 ค่ะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาเที่ยวปราสาทแต่ไม่รู้ว่าวิธีจะสักการะหรือยังไงนะคะแล้วก็การให้ความเคารพถ้าอย่างนั้นแล้วนักท่องเที่ยวถ้าจะมาเขาสามารถเตรียมน้ำอบน้ำหอมนะคะแล้วก็ดอกไม้เพื่อมาพวงมาลัยกำยานนะคะ
พวงมาลัยกำยาน นะคะ
มาบูชาได้ด้วยอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลและที่สำคัญก็คือเรามาแสวงบุญใช่ไหมคะเรามาแสวง่บุญนะคะ
ใช
การขอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ส่วนที่สำคัญแต่ถ้าหากว่าเราต้องการทำตามประเพณีเดิมในความ